กลิ่นบาร์บีคิวควันหึ่มเลยสวัสดีครับ
กินบาร์บีคิว
ท่านผู้ปิ้งบาร์บีคิวทุกท่าน
ท่านผู้มีเกียรติ
อ๋อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้นะครับเรากำลังจะมา
ครับ
present เรื่องของบาร์บีคิวนะครับ
บาร์บีคิวครับผม
หันหลังไปดูหันหลังไปดูควันท่วมเลยสุดยอดพี่จานนี้ถือว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากล่า
อร่อยที่สุดแล้วในบรรดาแถวเนี้ย
มีร้านเดียว
ใช่เพราะเขามีร้านเดียว
มีร้านเดียว
ใช่
ล่าสุดสั่ง10ไม้หูก็สั่ง10ไม้แป๊บเดียวต้องสั่งเพิ่มอ่ะ
แสดงว่าอร่อย
ให้น้อยให้น้อย ถนนกาญจนาภิเษกเจ้านี้ดังสุดล่าสุดคนมุงเต็มเลย
ซื้อบาร์บีคิว
รถชนกันตายตรงนี้
ออก
บาร์บีคิวเห็นพอดีแล้วก็ขับไปสวนได้ได้ลูกค้า
เออ ได้ลูกค้าพอดี
เป็นไทยมุงซะแล้วสัก
ครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับวันนี้เรามาขายครับ
ขายครับ
สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเราเอารถคันนี้ไปแต่งมา
ครับพี่
เราได้มาเดิมๆเลย
เดิมๆครับ
จะว่าเดิมที่สุดก็คงจะไม่ได้เพราะว่าเราได้มาที่มีล้อแล้วฝาหน้าเนี่ยไม่มี
ครับผม ใช่ครับไม่มี
ไอ้ฝาท้ายเนี่ยไม่มี
ใช่
เราก็เลยทำรายการหนึ่งรายการหนึ่งขึ้นมาครับชื่อรายการว่ากว่าจะขายออกพอพูดถึงรายการนี้กว่าจะขายออกปุ๊บแล้วน้องก็บอกว่าเอ้ยมันชื่อรายการอะไรดีวะเพราะคอนเซปต์ของรายการนะครับมันเป็นคอนเซปต์ของการที่รถแต่ละคันของเราอ่ะต้องทำอะไรบ้างกว่ามันจะขายออกได้หรือว่ากว่าจะเอามาสู่ท่านผู้ชมได้
ครับผม ครับผม
ดังนั้นฝากคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่าไอรายการก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้พี่เข้าไปดูคลิปแล้วดูทั้งหมดพี่ว่ามันควรชื่อรายการอะไรดีครับถ้าหากว่ารายการนั้นคุณเป็นผู้ตั้งชื่อรายการให้เราหรือว่าท่านพิมพ์เข้ามาเฮ้ยชื่อรายการอะไรดีและท่านชนะเราจะส่งเสื้อให้ท่านไป2สีด้วยกันสีแรกคือสี
ครับ สีขาวครับ
และสีที่2
สีดำครับ
ถือว่าเป็นการประกวดกันไปนะครับถ้าท่านเห็นคลิปที่แล้วนะครับและถ้าท่านอยากจะเป็นผู้โชคดีที่ชนะการประกวดตั้งชื่อรายการให้เรานะครับพิมพ์เข้ามาเลยว่าชื่อรายการอะไรดี
ครับผม
ทุกช่องทางนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube ในคลิปนี้นะครับแต่ถ้าท่านดูคลิปนี้นะไปเม้นคลิปที่แล้วดีกว่าในคลิปที่
ไปเป็นคลิปที่แล้ว
เราจะได้รู้ด้วยนะครับ
ครับผม
ชนะให้เสื้อ2ตัวตัวแรกสีดำตัวที่2สีขาวแล้วบอกเลยว่าของเราทำมาเป็น limited เท่านั้น
limited
limited เราผลิตมาแค่ 6,500 ตัว
6,500 ตัว
6,500 ตัว
ที่ผลิตไปให้ใคร
เป็น limited
อ๋อเป็น limited
เป็น limited จะบอกว่าไอ้เสื้อเนี่ยที่เราไม่ได้ขายเนี่ยเราตั้งใจมาทำให้เพื่อพนักงานของเราเท่านั้น
ครับ ครับผม
นะครับใครที่ได้ไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่พนักงานหรอกแต่ว่าท่านก็เป็นหนึ่งในคนพิเศษของเราที่เราให้ไป
ครับผม
และนี่คือ
ISUZU MU-X ครับปี 2021 ครับพี่ครับ
ปีนี้ปี 22 ฉะนั้นรถคันนี้ถึงปีปะ
ใช่ ไม่ถึงครับพี่ประมาณ 9 เดือนครับ
อีกสักแป๊บนึงก็เข้าโรงพยาบาลคลอดได้แล้ว
คลอดได้เลยใช่อุ้มท้องมาพอดี
ใช่ แล้วมัน
9 เดือนอะไร
ไปท้องตรงไหนวะคันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง 1.9 ครับพี่
1.9 มันมี2เครื่อง
ครับพี่
ตัวนี้นะครับโฉมนี้มี2เครื่องคือ1 3,000 2เป็น
ใช่
1.9 1.9 เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับออกมาเพื่อรักโลก
1.9 ครับ
ใช่ครับซีซีน้อยแต่ให้ torque เยอะกำลังอัดที่เยอะท่านอย่าบอกนะมันไม่แรงหรอกอีกฝั่งนึงก็บอกประหยัดน้ำมันไง
ครับพี่
3,000 นี่สุดยอดแรงแต่แดกน้ำมันนะ
แรง ใช่ครับ
ท่านก็ต้องเลือกเอานะครับแต่ต้องคุยแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วเครื่อง 1.9 อ่ะเขาคงไม่ทำมาอืดแบบอ
อืดเลย
ดเลยเพราะมันไม่ใช่รถอีโก้คาร์
ใช่ครับ
เขาคงคำนวณมาแล้วครับว่ามันต้องมีจุดที่มันเท่ากันสักจุดใดจุดหนึ่งแต่ก็แน่นอนแหละครับถ้าเอารถเดิมๆมาคุยกันมันแรงไม่เท่ากันหรอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
คันหนึ่ง 3,000 ซีซีอีกคันหนึ่ง 1.9 มันแรงไม่เท่ากันแต่คันนี้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของความแรงเพราะคันนี้มีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยผมพาดูในรถก่อนครับมารถรุ่นนี้ครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดเรือธงจากค่ายอีซูซุอีกรุ่นหนึ่งเช่นกันนะครับต้องคุยแบบนี้ ไอ้มาร์ค
ครับพี่
รู้ป่ะอะไรบาร์บีคิวเมื่อกี้
บาร์บีคิวเมื่อกี้
ได้ยังอยู่เลยรถนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่หมายความว่าพวงมาลัยมี multifunction ครบนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือเพียบในขณะที่คุณเปลี่ยนเลนมันก็ฟ้องเตือนถ้าคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวในขณะที่คุณกำลังไปชิดคันข้างหน้ามันก็เตือนต๊อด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 บางครั้งมันเบรกเองให้ด้วยรถนี้มีคันเร่งไฟฟ้า
ครับ คันเร่งไฟฟ้าครับ
นะครับมีคันเร่งไฟฟ้าจาก ECU Shop ครับรถนี้วิ่งมาเท่าไหร่ครับพี่มาครับ
23,000 กิโลเท่านั้นครับพี่
ใช้คำว่าป้ายแดงไม่พอใช้คำว่าหลับตาอย่างเงี้ยแล้วซื้อเลย
ใช้คำว่าป้ายแดงไม่พอ แล้วซื้อได้เลย
ซื้อได้เลยครับคันนี้ใหม่มากภายในเป็นสี
ใช่ครับ ตาลครับพี่
เกียร์เป็น
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ
แอร์เป็น
แอร์เป็นดิจิตอลครับ
หน้าจอเป็น
หน้าจอเป็นดิจิตอล
มีกล้องถอยไหม
มีครับพี่
มีกล้องถอย
มี
นะครับมีแอร์เพดานไหมเห็นก็ว่านี่ล่าสุดนี่ฉันเห็นในคลิปนะจ๊ะฉันเห็นในคลิปนะจ๊ะฉันก็ว่าแล้วยังไงก็ต้องมีพวกท่านเข้ามาคอมเมนต์พี่ครับ
อ่า
เราเนี่ยแค่พิสูจน์ให้ท่านดูว่าอุณหภูมิที่มันจะต้องเย็นหรือว่าอุณหภูมิที่มันต่างลงใช้เวลาเท่าไหร่เราเข้าใจว่าท่านกำลังสื่อเราว่าอะไรแต่วันนั้นน่ะเรามีเทอร์โมมิเตอร์อันเดียวจริงๆนะ
ครับพี่
เรามีเทอร์โมมิเตอร์อันเดียวจริงๆในคลิปก่อนนะครับเข้าไปดูลิงก์ได้นะครับเราทำงานพิสูจน์ว่ารถที่มีแอร์หลังคากับไม่มีแอร์หลังคาถ้าเอาเทอร์โมมิเตอร์ไว้ข้างหลังสุดอะไรมันเย็นเร็วหรือช้ากว่าและอะไรเย็นช้าเย็นเร็วอะไรแบบนี้นะครับก็มีท่านเข้ามาว่าโอ้จริงๆมันต้องวัดพร้อมกัน3คันในอุณหภูมิเท่ากันมีอันเดียวผมรู้จะทำไงแล้วตอนนั้นฝนตกอุณหภูมิก็ลดบางท่านก็บอกเอารถไปจอดตากแดดเต้รถไปจอดตากแดดเต้จะได้รู้ว่ามันเย็นเร็วเย็นช้ายังไงก็อยากจอดงั้นนะพี่แต่ตอนนั้นน่ะ
ฝนมันตก
ฝนมันตกพี่มันไม่มีแดดพี่วันที่เราถ่ายอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นรถที่มีแอร์หลังคาไม่มีหลังคาเขาว่ากันไปใครชอบแบบไหนไม่ว่ากันเอามาดูประตูหลังกันบ้างครับ
เบาะข้างหลังใหม่กิฟแทบว่าจะไม่มีคนนั่งเลยดีกว่าพี่
รถรุ่นนี้ดีครับจะคุยแบบนี้มีช่องเสียบ USB ตรงนี้ให้2ช่องพี่รถผมมันไม่ใช้ USB แล้วมันไปใช้อย่างอื่นแล้ว
ใช้อะไรพี่
ไม่ต้องถามเยอะนี่เขามีปลั๊กมาให้เลย 220 โวลต์เนี่ย
ปลั๊กให้ด้วย
AC 220 โวลต์เนี่ยเสียบตรงนี้ได้เลยร้อนเหรอร้อนเหรอแอร์หลังคานี่มีเลยนี่ส่องเลยจ้าแต่อย่าหันไปทางอื่นถ้ามึงร้อนมึงอย่าหันไปทางอื่นนะ <laughs> กูเห็นนะไม่ได้นะเฮ้ยขึ้นมาบนรถจะมีกลิ่นนะเขาเรียกกลิ่นใหม่กลิ่นใหม่แต่จริงๆมันคือกลิ่นพลาสติกนะครับแต่แบบหอมอ่ะเอาภายในจบแล้วไปดูภายนอกกันมีอะไรบ้างปะนี่ในส่วนของล้อมีมาให้แล้วล้อคล้าย
กลิ่นใหม่ ใช่ครับพี่ ใช่
T37 เขาเรียกว่าอะไรนะสมัยก่อนถ้ามันเป็นสีแดงเขาเรียกหยอดแดง
หยอดแดง
อันนี้กูจะเรียกว่าหยอดอะไรอ่ะ
หยอดเงินแล้วกัน
หยอดเงินนะโอเคยางไม่ต้องถามเพราะรถมันแค่หลักเดือนอะลูกค้าไม่ได้ซื้อมาแล้วเปลี่ยนเลยนะลูกค้าใช้ล้อเดิมสักพักหนึ่งแล้วเปลี่ยนนะครับอันนี้มันหลักเดือนแล้วกันยางก็คือมือหนึ่งอะมาถึงในส่วนของท้ายรถกันบ้างครับท้ายรถมีความพิเศษแบบนี้ครับรถรุ่นนี้พี่ว่าในยุคอดีตเราต้องเปิดขึ้นเองเปิดลงเอง
หยอดเงิน ใช่ครับพี่
และอย่างนี้พี่สั่งการด้วยเสียงได้
สั่งการด้วยเสียงได้
รถคันนี้นะครับฝาท้ายเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงและไฟฟ้าสามารถเปิดจากรีโมทก็ได้หรือว่าเราจะสั่งการด้วยเสียงก็ได้ที่อื่นเขาสามารถกดรีโมทแล้วปิดแล้วเปิดอันนั้นธรรมดาไปครับที่นี่คือ
ใช่ครับ
DCAR เราจะพิสูจน์ให้ท่านดูว่ารถของเรานะครับใช้ระบบเสียงในการเปิดและปิดตัวนี้ได้ไอ้มาร์คปิดดิ และนี่คือระบบสั่งการด้วยเสียงของพวกเราครับ
ครับผม
ใช้เสียงผมบอกน้องให้ปิดใช่ครับผม
บอกครับ
แต่เราเองก็จะไม่ได้บอกแบบนั้นซะทีเดียวเอาจริงๆรถรุ่นนี้ครับมันเป็นรถที่สามารถสั่งการด้วยเสียงได้
ครับ
Open
เฮ้ย มีคนอยู่ในรถปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีด้วย
เมื่อกี้ Open Close นี่ มันจะมีเรื่องพิเศษเรื่องหนึ่งครับที่เราสามารถ
อ้าวลูกกุญแจอยู่ที่พี่ไงเออ
เอาล่ะ มันเปิดจากรีโมทได้จะบ้าเหรอนะครับอันนี้ครับเราก็ใส่เป็นตัว cover หรือตัวครอบฝาท้ายเป็น
ครับผม
Kevlar มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านไม่เอา เอาไปเถอะ
เอาไปเถอะ
ไม่เอาต้องเอาอ่ะก็ให้อ่ะ
เออ ครับผม
ไม่เอาก็ถอดได้ไม่ลดราคานะเพราะว่าข้างในมันเป็นสีขาวเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ
ก็แค่เป็นกาว 3M แปะไว้นะครับไปดูหน้ารถกันบ้างครับมาถึงด้านหน้าครับเราก็ใส่ฝาหน้า
ครับผม
Kevlar เช่นกัน
ใช่ครับพี่
มีหลังไม่มีหน้าไม่ได้แต่มีหน้าไม่มีหลังไม่เป็นไรแต่เราใส่ให้ครบเลยให้ของมือหนึ่งหมดด้วยยังไม่ได้ใช้ของกิ๊กก๊อกด้วย
ครับ ครับ อ่า
ฝา pure คาร์บอนนะครับแล้วฝาเดิมมีไหมมีให้ครับฝาเดิมเป็นสีขาวนะครับมีให้นะครับเฮ้ยน้องน็อตขยับอะ
มี ใช่ครับ ก็ต้องขยับดิพี่ใส่ฝาคาร์บอน
ต้องขยับนะ ต้องขยับนะใส่ฝาคาร์บอนนะแต่เรื่องของการชนไม่มีดูได้นะครับเรื่องของการชนเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับรถนี้นะครับมี
ใช่ครับ อ่า
option ที่มันเยอะมากเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับปิดลงมาลูกรถคันนี้นะครับถ้าหากว่าคุณนั่งทานอาหารอยู่โดยบริเวณที่ area ที่รีโมทมันถึงรถนะครับและคุณรู้สึกว่าเฮ้ยจอดกลางแดดแล้วมันร้อน
ร้อน
ก่อนปิดรถนะคุณเปิดแอร์ที่รถไว้ก่อนเลยเปิดแอร์เสร็จปุ๊บก่อนดับรถไม่ต้องไปดับแอร์ดับรถเลยแล้วคุณล็อกรถแบบนี้ครับ แล้วคุณกดปุ่มนี้ค้างครับ นี่มันสามารถสตาร์ทจากรีโมทได้แต่ถ้าผมไม่ถือรีโมทเฮ้ยไอ้น้องแล้วรถน้องอะสตาร์ทงี้ใครก็ขับไปได้สิดู มันเปิดไม่ได้เพราะว่ารีโมทไม่อยู่กับเรา มันจะสตาร์ทรถไว้ก่อนเพื่อให้รถมันเย็น คุณขึ้นมาไม่ต้องมาเหงื่อแตกเป็นเตาอบไม่ต้องฮะ รถรุ่นนี้มันดีแบบนี้ และนี่คือเทคโนโลยีใหม่ครับ ถือว่าเป็นเรือธงที่สุดยอดมากที่สุดของค่ายอีซูซุเลยครับ และนี่คือ
ISUZU MU-X ครับพี่
ถ้าอยากซื้อรถคันนี้เชิญครับมาครับ
สวัสดีครับผมมาร์คครับเบอร์ 065 558 5888 ยินดีให้บริการครับ
ราคา
1,269,000 บาทครับ
ถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนบาทแน่นอน
หลายแสนครับ
แล้วถ้าคุณอยากจะได้ option แบบนี้แล้วก็บอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวและที่นี่คือ DCAR นะครับ ถ้าอยากซื้อรถนะครับโทรหาเรานะครับ รถนี้ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถนิดหน่อยถ้าหากว่าคุณเครดิตดีนะครับ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยสำหรับฝาหน้า Kevlar ฝาท้าย Kevlar และล้อแบบนี้เราเรียกมันว่าแทนเดม
แพนด้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ